สวัสดีครับพี่พี่ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถคัดพิเศษเกรด A สำหรับรถครอบครัว รถ SUV อเนกประสงค์ น่าใช้งาน แบรนด์ตัวท็อปสุดของแบรนด์ Honda คันนี้คือ HONDA CRV ปี 2010 2.4 ตัวท็อปสุดตัว Navigator ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ CRV ยุคนั้นเคยมีมา แถมป้ายทะเบียนสวยๆ ไปให้เลย 3383 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างที่ซื้อเงินสดไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆ ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะ อดีตค่าตัวล้านกว่าบาท ปัจจุบันเหลือในราคาแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ น่าใช้งาน SUV นะครับผม รถครอบครัว รถอเนกประสงค์จาก CRV ดิสเบรก4ล้อ ยางคันนี้เจ้าของเก่าเลือกใช้เป็นยาง Pirelli ซึ่งเป็นยางที่เกรดโคตรดีและโอเคที่สุดนะครับ เส้นหนึ่งเกือบ 10,000 บาท 4 เส้นเนี่ยนะครับ ปีใหม่ๆ ดอกนั้นหนาแบบนี้นะครับ เกือบ 40,000 บาท เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ อีก 2-3 ปีสบายๆเลยนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงาน เราจัดการเก็บสีเก็บริ้วรอยที่มีรอยน่าเกลียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดี เก็บงานช่วงล่างเก็บงานภายในเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกอย่างดี คิ้วสแตนเลสโครเมียมที่มีการถลอกปอกเปิกหรือยางมีการเสื่อม เราจัดการเบิกใส่ให้ใหม่แล้วทุกบาน เอาไปเรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมใช้งานได้เลยจุกๆนะครับ ประกันชั้นหนึ่งลูกค้าเพิ่งหมดไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้มีประกันไปให้นะครับผม ถ้าอยากได้ก็เอาไปทำกันเอาเองไม่แพงนะครับ ยังสามารถทำประกันชั้นหนึ่งได้อยู่ เบาะคนขับเป็นตัวปรับไฟฟ้า เบาะหนังเดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาด พวงมาลัยสวยงามนะครับ มีมัลติฟังก์ชันต่างๆ ปุ่มต่างๆ อยู่ครบนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผม วิ่งมาเพียงแค่ 240,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลย ไม่เคยติดแก๊สตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง จอมีมาให้เดิมๆจากโรงงาน แอร์เป็นแบบดิจิตอล จอเป็น Navigator ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ CRV ยุคนั้นเคยมีมานะครับผม ด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี เบาะกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีฟูๆตึงๆ ไม่ฉีกไม่ขาดเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงาน ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับสำหรับคันนี้ตัวรถไม่เคยติดแก๊ส บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับรถปี 2010 ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับผมว่าที่จะมีสภาพนะครับ ถามว่ารถหาง่ายไหมรถหาง่าย แต่สภาพสวยๆอาจจะค่อนข้างหายากนะครับ ด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีการทุกของหนักแต่อย่างใดแผ่นกันความสัมภาระยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังด้านล่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะหลุมอะไหล่สวยงามนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบหลุมอะไหล่ไม่เคยพ่นสีแต่อย่างใดนะครับ เป็นรถเดิมๆเนียนๆนะครับผมนี่นะฮะดูรถไม่เป็นก็ให้เพื่อนให้ช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมกุญแจเป็นรีโมทเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ด้วยนะฮะล้อก็ยังสวยนะครับผมเห็นไหมฮะแม็กกระทะแม็กเนี่ยยังสวยอยู่นะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ใส่กิ๊กๆเลยนะครับไฟหน้าใส่กิ๊กๆเลยนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาฝากระโปรงหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ อาร์คสีนะครับไอแต้มสีของศูนย์ก็ยังอยู่ครบนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 iVTEC ไม่กินน้ำมันนะฮะ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ถือว่าทำได้นะครับเอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีถึงปี 69 นะครับผมภาษีถึงปี 69 นะฮะ เข้าไปอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผมภายในก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ CRV คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับออปชั่นก็จะลิงก์แบบบลูทูธได้นะครับซึ่งในปี 2010 นะครับบลูทูธเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับสำหรับวิทยุนะครับแต่คันนี้มีมานะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นออปชั่นสูงสุดเท่าที่ CRV ยุคนั้นเคยมีมานะครับต้องใช้คำว่าเท่าที่เคยมีมาเลยนะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผมนี่นะฮะเครื่องเกียร์จบๆช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับฟิล์มรอบคันใหม่ทั้งคันนะครับผมเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยใครที่หารถครอบครัวใช้งานไปเที่ยวต่างจังหวัดเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นรถครอบครัวรถ SUV ขนของได้เยอะเป็นอเนกประสงค์นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับสภาพสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนคันที่แล้วก็อยู่ไม่เกินข้าม2วันนะครับหรือไม่ข้ามคืนด้วยซ้ำผมจำไม่ได้แม่นนะครับแต่จำได้ว่าลงปุ๊บสายแทบไม่รับสายแทบไม่ทันถ้าคันนี้ใครสนใจผมบอกเลยสภาพสวยกว่าคันนั้นเยอะและที่สำคัญได้ตัวท็อปกว่าด้วยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับก็รีบจับรีบจองนะครับผมสวยงามนะครับผมนี่นะฮะฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ